สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IT for You Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไฟล์ภาพที่มันแตกครับเวลา Export ออกมาจากคลิป Short เนี่ย ผมจะทำให้มันชัดเจนครับ ไม่ภาพไม่แตกครับ มาดูครับ เริ่มต้นก็คือนี้นี่จะเป็นตัวอย่างคลิปนะครับนี่ตัวอย่างคลิปครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทดสอบการ Export ออกมานะ Export อันนี้เป็นคลิป Short นะครับ คลิป Short ก็คือจะเป็นแนวตั้ง อ่า ไฟล์ Export Media นะครับ แล้วก็กด Match Source เนี่ย เพื่อให้มันเป็นแนวตั้งครับตัวนี้ อ่า ลองเซฟไปที่หน้าจอนะครับ ชื่อ Sequence ศูนย์ห้า นะ แล้วก็ Export ดูครับ ทำการ Export สักครู่หนึ่งครับ หลังจาก Export เรียบร้อยมาทดสอบเปิดไฟล์ดูนะครับ อ่า สังเกตว่าภาพมันจะแตกต่างกันไหมครับ ภาพไม่คมชัดเลย ภาพแตก อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือง่ายๆครับ อ่า ให้เราไปที่ไฟล์ Export อีกรอบนึงนะ Media แล้วกด Match Source นะครับ หลังจากนั้นแล้วตรง Preset เนี่ย ให้เราเปลี่ยนไปเป็นตัว Match Source Adaptive High Bitrate ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับ คลิกตรง More คลิกถูกตรง Render at Maximum Depth ครับ แล้วก็คลิกถูกตรง Use Maximum Render Quality ครับ กด Export ไปได้เลยครับ รอสักครู่หนึ่งครับ อ่า มาลองเปิดกันดูอีกครั้งนะครับ ว่าคมชัดไหม อ่า ภาพชัดแจ๋วเลยครับ คราวนี้รอบนี้ ภาพไม่แตกเลยนะครับ โอเคครับ ภาพไม่แตกครับ ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางเรานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ